Herkese merhaba สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง I C S T I can speak Turkish นะคะ ก็อย่างที่สัญญากันไว้นะคะว่าสิ้นเดือนนะคะซิมจะมาจับฉลากสำหรับกิจกรรมนะคะ แชร์และก็ไลค์นะคะ เนื่องในโอกาสที่ช่อง YouTube นะคะ ครบ สามพัน Subscribe นะคะ และซิมก็แจกนะคะคอร์สภาษาภาษาตุรกีนะคะ สาม คอร์สสำหรับคอร์สภาษาตุรกีระดับ A หนึ่ง นะคะ ไม่พูดมากแล้วนะคะ มาจับฉลากกันเลย ขอให้โชคดีทุกๆคนเลยนะคะ และนี่ก็คือผู้ที่เข้าร่วมนะคะ กิจกรรมและทำถูกต้องตามหลักนะคะ ตามกฎที่ซิมตั้งไว้นะคะ ยังไงก็ขอให้โชคดีทุกๆคนเลยนะคะ คนแรกนะคะได้แล้วนะคะ คนแรกก็คือคุณ คุณอะไรเอ่ย คุณเอดานะคะ เอดาจาเลียหรือว่าคาเลียนะคะ นี่เห็นชัดไหมเอ่ย ยินดีด้วยนะคะ Tebrikler ท่านที่สองนะคะ คือใคร มาดูท่านที่สองนะคะ คนที่สองนะคะก็คือคุณ คุณปนาวาบาบากิฮาตีนะคะ เบอร์นาวาบากิฮาตีได้ไปนะคะ คอร์สภาษาตุรกีระดับ A หนึ่ง ฟรีๆนะคะ ไปเรียนกันได้เลยนะคะ Tebrikler นะคะ ยินดีด้วยนะคะ และท่านที่สามนะคะ รางวัลสุดท้ายแล้วนะคะ ใครเอ่ย ใคร โอเค ได้แล้วนะคะ คือคุณ ราเนียดูมองนะคะ ราเนียดูมองได้รับคอร์สภาษาตุรกีระดับ A หนึ่ง ฟรีๆไปเลยนะคะ ก็ครบแล้วนะคะ ยังไงซิมก็ขอแสดงความยินดีนะคะ Tebrikler สำหรับทุกๆคนเลยนะคะ สามท่านนะคะที่ได้รับรางวัลยังไงก็ขอให้รบกวนนะคะ inbox มาให้ทางเพจนะคะ แล้วซิมจะส่งลิงก์เข้าห้องเรียนได้นะคะ นี่นะคะ คุณราเนีย คุณปนาวาฮาบากิฮาตีนะคะ แล้วก็คุณเอดานะคะ ยังไงก็ยินดีด้วยนะคะสำหรับวันนี้ใครที่ไม่ได้นะคะ คนที่ร่วมสนุกแล้วก็ไม่ได้นะคะ ยังไงก็เดี๋ยวรอลุ้นกิจกรรมต่อไปนะคะ